อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ชาวต่างชาติหลายคนจดไว้ในลิสต์หรือถึงกับบอกว่าห้ามพลาดก็คือ การได้มาชมการชกมวยไทย เพราะมวยไทยในสายตาชาวต่างชาตินั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทย เป็นกีฬาต่อสู้ที่มีรูปแบบสวยงามไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือรุก ก็มีท่าทีที่ดูสวยงามและยังเป็นสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักเมืองไทยมากขึ้น จนชาวต่างชาติหลายคนอยากจะมาดูให้เห็นกับตาว่าต้นตำรับจริงๆเป็นอย่างไร เหมือนกับคุณแพดดี้ที่ในคลิปนี้เขาได้ทำคลิปพาแฟนๆช่องไปดูการชกมวยที่สนามมวยชื่อดังในประเทศไทย ซึ่งเขาได้เดินทางไปชมถึง2สนาม เพื่อให้แฟนช่องได้เห็นถึงบรรยากาศ และเปรียบเทียบว่าทั้งสองที่นั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ต้นคลิปคุณแพดดี้ได้บอกว่า การเดินทางมาที่ประเทศไทยของพวกคุณจะไม่สมบูรณ์แบบ หากว่าคุณยังไม่ได้สัมผัสกับความตื่นเต้นของมวยไทย แล้วที่กรุงเทพก็มีสนามมวยหลักๆอยู่2สนามคือสนามมวยราชดำเนิน และสนามมวยเวทีลุมพินี แต่สนามแรกที่คุณแพดดี้พาไปชมก็คือสนามมวยราชดำเนิน ซึ่งที่นี่อยู่ห่างจากถนนข้าวสารเพียง5นาทีเท่านั้น คุณแพดดี้ยังเล่าว่าสนามมวยแห่งนี้เป็นหนึ่งในสนามมวยไทยที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ ที่นี่สร้างขึ้นในปี 1945 และเมื่อเร็วๆนี้มีการปรับปรุงสถานที่ใหม่ รวมถึงยังเริ่มทำการตลาดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และหลังจากที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามาตรงจุดตรวจสัมภาระเพื่อความปลอดภัย ซึ่งที่นี่ไม่อนุญาตให้นำขาตั้งกล้องเข้าไปด้านใน และตั๋วก็สามารถซื้อล่วงหน้าทางออนไลน์ได้ เมื่อเข้าไปด้านในคุณแพดดี้ก็ถึงกับทึ่งและบอกว่า ที่นี่ดีและใหญ่มากเขาแนะนำว่าหากคุณซื้อตั๋วเร็วคุณก็จะได้ที่นั่งดีๆ ระหว่างทางยังมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในการชี้จุดที่นั่งให้ หลังจากที่เขาถึงที่นั่งไม่นานการชกมวยก็เริ่มต้นขึ้น เขายังบอกว่านี่เป็นการชมการชกมวยไทยครั้งแรกในชีวิตของเขา มวยไทยปกติจะชกกันทั้งหมด 5 ยก ระหว่างการชกคู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายก็จะใช้ทั้งการต่อยหรือใช้ศอกเพื่อจะทำให้คู่ต่อสู้ล้มลง หรืออาจจะมีการน็อกเอาท์บ้างในบางครั้ง แล้วพวกเขาก็จะได้รับเงินโบนัสพิเศษถ้าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ แล้วคุณแพดดี้ก็ได้หันไปถามร็อบเพื่อนของเขาว่า คุณประทับใจอะไรในสนามนี้ ซึ่งร็อบได้บอกว่า ที่นี่สวยและใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้มาก และมันก็มีแสงสว่างเพียงพอเมื่อเทียบกับการดูผ่านทางออนไลน์มาก คุณแพดดี้ยังได้กล่าวเสริมว่าพวกเขามีระบบไฟที่ดีเยี่ยม และยังมีจอ LED ขนาดใหญ่อยู่รอบๆที่นั่งในสนาม และสนามก็จัดที่นั่งไว้รอบเวทีมวย คล้ายๆกับโคลอสเซียมเลย และยังมีดีเจเล่นดนตรีระหว่างการแข่งขันด้วย แล้วก็มีสปอนเซอร์มากมาย และตรงนั้นก็เป็นที่นั่ง VIP ซึ่งมีราคาแพงมาก เขาเช็คราคาในออนไลน์มาราคาที่นั่งละ 20,000 บาทเลยทีเดียว และในทุกๆสนามมวยในประเทศไทยที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดนั้นมักจะดีที่สุด และอยู่ไม่ไกลจากเวทีมากนัก มันจะได้เห็นมุมมองการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจได้มากขึ้น และเขาคิดว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งการนั่งที่ดี เพราะสามารถมองข้ามไปอีกฝั่งได้ แต่หากเป็นที่นั่งโซน VIP คุณอาจจะต้องเงยหน้าเพราะว่าอยู่ใกล้เวทีมากกว่า และวันนี้พวกเขาก็คิดว่าตัวเองได้ที่นั่งที่ยอดเยี่ยม เพราะที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็คือนักพากย์มวย ซึ่งพวกเขาจะได้ที่นั่งที่ดีที่สุด เพื่อจะได้เห็นทุกอิริยาบถของการต่อสู้บนเวที แล้วเราก็ได้นั่งอยู่ข้างๆด้วย คุณแพดดี้ยังบอกอีกว่าที่นั่งของพวกเขาในวันนี้ราคาที่ละ 1,500 บาท และทุกที่นั่งก็สามารถสั่งเครื่องดื่มมารับประทานได้ ส่วนการชำระเงินก็สามารถจ่ายผ่าน QR Code ได้อย่างง่ายดาย และแม้ว่าที่นั่งของพวกเขาจะราคาถูกที่สุดแต่ตรงนี้ก็สามารถใช้บริการการสั่งอาหารถึงที่ได้ด้วยเช่นกัน และในช่วงค่ำของวันต่อมา ทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี คุณแพดดี้อธิบายเบื้องต้นว่า ที่นี่มีราคาตั๋วที่ถูกกว่าที่สนามมวยราชดำเนิน แล้วด้านนอกสนามก็มีรถมาขายอาหารเต็มไปหมด ส่วนผู้ชมจะเป็นชาวต่างชาติประมาณ 50% เมื่อเข้ามาด้านในบรรยากาศค่อนข้างจะวุ่นวายเล็กน้อย แต่ในส่วนของเวทีมวยมีขนาดใหญ่กว่าสนามมวยราชดำเนิน และที่นั่งที่พวกเขาเลือกก็เป็นราคาตั๋วที่ราคาถูกที่สุด แต่มันก็ยังเป็นที่ที่สามารถมองเห็นเวทีได้อย่างชัดเจนจริงๆ และหากคุณมีโอกาสมาที่นี่ก็จะเห็นว่าที่นี่ใหญ่มากๆ ส่วนบรรยากาศที่นี่ก็ดูคึกคัก มีเสียงคนเชียร์ตะโกนโห่ร้องอย่างดุดันทำให้ได้บรรยากาศมากกว่าที่อื่น คุณแพดดี้ยังบอกอีกว่าอีกหนึ่งอย่างที่พวกเขาไม่รู้จนเมื่อมาถึงที่นี่ก็คือ จริงๆ แล้วที่นี่คือรายการของ ONE Championship ซึ่งเทียบเท่ากับรายการ UFC มันเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติไม่ใช่แค่รายการแข่งขันในประเทศไทยเท่านั้น การแข่งขันของ ONE Championship เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี การแข่งขันจึงเป็นแบบผสมผสาน ส่วนอีกคู่การแข่งขันก็จะเป็นมวยไทย ซึ่งทั้งสองประเภทก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย มันเจ๋งสุดๆไปเลยและค่ำคืนนี้เป็นคืนที่วิเศษสำหรับพวกเขามากๆ เมื่อจบการแข่งขันทั้งคู่ก็ได้มาสรุปให้แฟนๆช่องฟังถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกมาชมการชกมวยที่สนามมวยของประเทศไทย คุณแพดดี้กล่าวว่าในส่วนของสนามมวยราชดำเนินนั้น ที่ตั้งของสนามเป็นทำเลที่น่าทึ่ง มันตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนข้าวสารซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และพวกเขาใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีจากสถานีรถไฟใต้ดิน MRT ตัวอาคารยังคงเป็นแบบดั้งเดิมแต่ได้รับการตกแต่งภายนอกใหม่ เหมือนบรรยากาศของโรงละครเก่าในลอนดอนแต่ภายในมีความคลาสสิก ระบบเสียงและไฟรวมถึงภาพด้านในทำให้ที่นี่ดูเหมือนเป็นอาคารใหม่ ระบบไฟส่องสว่างตรงหน้าจอก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งอีกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าในตอนนั้นตากล้องจะอยู่หน้าเวทีการแข่งขัน แต่คุณก็สามารถมองเห็นภาพการต่อสู้ได้อย่างชัดเจนได้จากจอภาพใหญ่นั้น ในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามองไม่เห็นเวทีเพราะมีอะไรกีดขวางอยู่ ก็ให้พวกคุณเช็คที่หน้าจอได้ ที่นี่มีตากล้องหลายคนที่คอยทำหน้าที่ถ่ายทอดสดหรือรีเพลย์ภาพแบบช้าๆให้ชม มันเป็นระบบที่ทันสมัยมาก และในขณะที่ชมการแข่งขันอยู่คุณก็สามารถใช้บริการสั่งอาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วพวกคุณก็จะได้รับของภายในไม่ถึง 5 นาที คุณจะได้รับการบริการเหล่านี้แม้ว่าคุณจะซื้อตั๋วที่นั่งในราคาที่ถูกที่สุดก็ตาม แล้วที่นี่ยังมีดนตรีเล่นระหว่างการแข่งขันด้วย แต่ที่สนามมวยเวทีลุมพินีหากคุณต้องการทานอาหารหรือน้ำดื่ม คุณจะต้องเดินออกไปซื้อระหว่างที่มีการแข่งขันอยู่ทำให้เขาเองพลาดการชกในรอบแรก ส่วนข้อเสียของสนามมวยราชดำเนินนั่นก็คือ ค่าตั๋วที่มีราคาแพงกว่า ราคาของมันอยู่ที่ 1,500 บาทสำหรับที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดแต่ที่นั่งก็นั่งสบายดี และสิ่งที่ทำลายบรรยากาศคือการหยุดพักครึ่งระหว่างการแข่งขัน ส่วนข้อดีของสนามมวยเวทีลุมพินีคุณแพดดี้บอกว่า เขารู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่ไปถึง ที่นั่นมีทั้งดนตรี มีชาวต่างชาติที่มารอชมการแข่งขันหรือผู้คนที่กำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ และภายในสนามผู้คนต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์และกรีดร้อง มันสุดยอดมากจริงๆ และการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปในขณะที่ทุกคนกำลังส่งเสียงเชียร์ พวกเขามีการประกาศรางวัลให้กับผู้ชนะ และการชกก็จะดำเนินต่อไปจนถึงเที่ยงคืนซึ่งคุณแพดดี้และร็อบก็ได้ชมการชกในค่ำคืนนี้ทั้งหมด 3 คู่ และได้รู้จักเพื่อนใหม่มากมายที่นี่ เมื่อออกมาด้านนอกพวกคุณก็จะได้เจอกับอาหารที่ราคาถูกมากมาย ส่วนข้อเสียของที่นี่คือสถานที่อยู่ไกล แต่ถ้าคุณไม่อยากเดินทางไกลให้พวกคุณเลือกไปชมที่สนามมวยราชดำเนินแทน และข้อเสียอีกอย่างก็คือบรรยากาศด้านในที่นี่มีการโชว์ป้ายไฟและอื่นๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมาชมรายการ UFC มากกว่ามาดูมวยไทย เทียบกับบรรยากาศที่สนามมวยราชดำเนินที่นั่นมีความเป็นไทย ทั้งผู้คนเพลงที่เปิดรวมถึงการให้ความเคารพต่อเวทีมวย และที่สนามมวยเวทีลุมพินีการแข่งขันส่วนใหญ่จะจบลงค่อนข้างเร็วด้วยการน็อกเอาท์อาจจะด้วยที่ว่าที่นี่ให้เงินโบนัสค่อนข้างสูง ในท้ายคลิปทั้งคู่ยังบอกว่า เขาไม่สามารถจะตอบได้เหมือนกันว่าที่ไหนดีกว่ากัน แต่หากคุณต้องการมาชมการชกมวยกับครอบครัวก็น่าจะเลือกเป็นที่สนามมวยราชดำเนินเพราะที่นั่นเดินทางสะดวก แต่หากคุณมากับเพื่อนๆคุณอาจจะเลือกเป็นที่สนามมวยเวทีลุมพินีแทน เพราะด้วยสถานที่บรรยากาศ มันจะให้ความสนุกและตื่นเต้นมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามหากคุณมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย ก็อยากให้คุณลองมาสัมผัสบรรยากาศของทั้งสองสนามดูและเขาก็หวังว่าคลิปของพวกเขาคงจะมีประโยชน์บ้าง และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ